สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิตรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้ไปคลิปประจำวันที่ 16 ตุลา2566ครับพี่น้องถือเลขกันแน่วันน้องพี่น้องอ๋อเลขออก 44 กับ 46คนว่า อ่ะ ว่าถือบ่เป็นหยังครับมาเบิ่งรถไถดีกว่ามื้อนี้พามาเบิ่งรถไถอยู่คันหนึงก็คือ L4508 DI L4508 DI คันนี้รถปี 53 ครับพี่น้องรถปี 53 รถคันนี้สภาพโดยรวมแล้วเครื่องดีเกียร์ดีเลยครับ อันนี้สีสันบ่งาม ผมก็เลยมีเวลาก็เลยได้เก็บสีสันให้ เก็บสี ให้หมดคันแล้วนะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะพี่น้องเด้อบ่ทันเฮ็ดเครื่อง บ่ทันได้เฮ็ดเครื่องบ่ทันได้แกะบ่ทันได้ผ่าเครื่องนะคันนี้เครื่องยังดีอยู่ แต่ว่าผมได้เฮ็ดสีไปแล้วล่ะ วันที่นี่มาพร้อมกับอุปกรณ์ ดันดินหน้ากับผานหลัง ดันดินหน้าของตาสร้างนะครับ 183F แล้วก็ผานหลังนี่คือผาน 226 e Pro เด้อพี่น้องเด้อ226 e Pro ก็เฮ็ดสีให้คือกัน ใบก็ เหลือแหน่อยู่แต่ว่าบ่หนาปานใดดอก ด้านหลังก็ได้เฮ็ดสีมาให้หมดแล้วครับ ด้านหลังก็งามอยู่ครับสะอาดสะอ้านดีอยู่ ระบบไฟระบบหยังก็เฮ็ดใหม่ให้หมดแล้วคันนี้สำหรับคันนี้เฮ็ดใหม่หมดแล้วยางนี่เพิ่นเป็นยางหางเอเลยครับเป็นยางหางเอดอกยังเหลือหลายอยู่ครับพี่น้อง มันสิบ่งามเลยในจมูกมันนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้แตกเด้แต่ว่ามันทั้งปีจมูกแตกซื่อๆนะแต่ว่าถามว่าใส่ได้บ่ใส่ได้ บ่มีแบบว่าปะบ่มีห้อยหยัง มันเป็นยางหางเอ ดอกยางนี่ยังเหลือหลายอยู่ครับยังเหลืออยู่ 60-70%เลยยางหนากันเหลือ 60-70%เดี๋ยวผมสิมาลองขับลองดันดินให้เบิ่ง ว่ามันดีแท้บ่คันนี้มันพอใส่บ่ สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นตามหา 45 DI เสียงดี
ไถก่อน ไถก่อนไถก่อน
แฮงดีครับคันนี้แฮงดี ดันดินดันหนังนี่สบายเลย โอ้น้ำดีครับ ดีเลยเบิ้ง น้ำดีครับ โอเคเอาไป เสียงเครื่องเสียงมวนครับเลยก็นี่ เสียงดี โอเค เครื่องดีนะ AI ลูกปืนหนาก็ถือว่าแน่นอยู่ครับสำนีถือว่าแน่นดีอยู่ลูกหมากก็แน่นดีอยู่ครับ ขังนี่นิดนึง ลูกหมาก แน่นดีอยู่แต่ลูกปืนนิดนึงครับขังนี่ คันนี้เครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่องดี น้ำบ่ดัน สีสันเก็บให้หมดแล้ว 45 นี่สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นตามหาเนาะ ก็คือสิมันสิมีตำหนิอย่างหนึ่งก็คือว่าของ 45 นี่แหละก็ฮู้ๆกันอยู่แล้วว่าเกียร์หอนแทบทุกคันเลยครับ ส่วนมาก 45 ก็สิหอนทุกคัน แต่ว่าก็ถามว่าใช้งานได้บ่ ใช้งานได้ ใช้งานได้ครับ ไอ้พวกเกียร์หอนบ่เป็นหยัง แค่มันก็สิ บางเทื่อเวลาแล่นเฮาเร็วๆมันก็สิรำคาญแหน่ แต่ถามว่า 45 นี่มันสำหรับพี่น้องที่ว่ามีงบอยู่ 200,000 กว่าบาท อยากได้คันใหญ่ๆแฮงๆไปไว้ถ้าดันดินดันโพนดันผา ไถนาไถหยังได้ครับคันนี้ เก็บสีสันให้หมดแล้ว งามๆเลย เครื่องดี น้ำบ่ดัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 225,000 บาทครับพี่น้อง ราคานี่ส่งฟรี 300 กิโลเมตรคือเก่า DI เก็บงานให้หมดพี่น้อง พร้อมใช้งานเลย เอาไปใช้งานได้เลยครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดี เอาไปใช้งานได้เลย ใบดันก็ยังเหลือหลายๆครับพี่น้อง เบิ่ง ก็สิมีเข้ามาใหม่ครับ ก็เป็นพวกยันม่า 35 แรง เก็บหัวซึมอยู่ แล้วก็ยูโร เดี๋ยวมื้อหลังสิมารีวิวยูโรกับยันม่าให้เบิ่ง ราคาพวกแสนกว่าบาทนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคันหนึ่งครับ สำหรับ L4508 DI ราคา 225,000 บาท ช่วงนี้โปรโมชั่นก็ราคานี่เลย ปกติขายอยู่ 240,000 250,000 พุ้นละ ตัวนี้ก็มันช่วงมันเป็นช่วงที่แบบว่า เขาเล่นรถเกี่ยว รถไถมันขายยาก ผมนี่ดำให้ราคาให้เลย สำหรับพี่น้องอยากได้ไว้ เอ้า โอ้ หลายอย่าห่างอีกแล้ว ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง กดแชร์ให้ มื้อนี้กะ <laughs> อำลาพาจากไปละ มื้อนี้ก็เดี๋ยวก็สิฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งรถได้อยู่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ ลูกสาวคำนั่นล่ะ บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ 0819778684 0651200745 ครับผม สโลแกนของเดิมครับ รถดีบอกว่าดี พอใช้บอกพอใช้ ก็คือจังเห็นลูกค้ามาเห็นกะหลายๆคนกะบ่แม่นย่องยอเจ้าของดอก เพิ่นก็ว่าบ่ได้ ก็ตรงปกดีนะ บ่ได้ผิดพลาดตกปานใด จากปกปานใด ก็ขอบคุณหลายพี่น้องที่ว่าเบิ่งแยงกันมาตลอด ขอบคุณหลายครับ มื้อนี้บ่เว้าหลายอย่าห่าง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ